เราไม่ได้มีโอกาสนั่งสนทนากันอย่างนี้งั้นผมถามถึงเบื้องหลังสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ครับ
อาจารย์เริ่มศึกษาวิชาฮวงจุ้ยสักประมาณอายุเท่าไหร่ฮะ
ห้าขวบ
อือหือ
โดยสายเลือดโดยตระกูล
อือหือ
คือตกทอดกันมา
ครับ
คุณพ่อก็รับช่วงมาแต่ว่าคุณพ่อนี่ก็ไม่ไม่ได้ไปใช้เป็นวิชาในการทำฮวงจุ้ยอย่างเดียวนะทำงานปกเป็นปกติแต่เรียนรู้นะแล้วก็ได้ถ่ายทอดมา
อือหือ
มีตำรับตำราหลายๆอย่างก็ให้ต่อมาครับ
อือหือเรื่องแรกพอจะจำได้ไหมฮะเรื่องแรกที่อาจารย์รู้ถึงเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องบนโต๊ะอาหาร
อือหือ
ว่ามันจะต้องใช้ตะเกียบจะต้องใช้ช้อนนะมีความหมายอะไรครับ
อือหือ
แล้วก็อาหารอะไรนะมีเป็นธาตุร้อนธาตุเย็นก็คือมันมีทั้งการแพทย์อยู่ด้วย
อือหือ
ซึ่งอันนี้เป็นปกติของแทบจะเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมจีน
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องลึกเนี่ยมันเป็นมีที่มาที่ไปจากฮวงจุ้ย
อือหือ
ครับ
ก็เอาศึกษาวิชาเหล่านั้นมาเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งได้
สิบสามอายุสิบสาม
อือหือ
ถึงพร้อมที่จะกลับไปที่ต้นกำเนิดก็คือไปที่จีน
อือหือไปที่จีนตอนนั้นไปที่จีนอาจารย์คิดว่าจะไปเจออะไรหรือว่าตั้งใจไปหาอะไรฮะ
เออคือเราเอ่อช่วงตอนที่สมัยรุ่นคุณพ่อนะฮะมามาประเทศไทย
ครับ
<coughs> คุณพ่อมาตอนอายุประมาณ สิบห้า สิบหก ครับ
อือฮึ
มาแล้วก็ตอนนั้นที่ที่ที่เมืองจีนเนี่ยมันเริ่มมีเรื่องวุ่นวายซึ่งคุณปู่เองเนี่ยเป็นจอมพล
อือฮึ
นะฮะแล้วก็คุณพ่อของคุณปู่เองเนี่ยก็อยู่ในฐานะเป็นเจ้าเมือง
อือฮึ
ซึ่งเนี่ยเป็นไล่ๆต่อกันมา
อือฮึ
แล้วตอนหลังก็ประกอบธุรกิจเป็นพ่อค้า
ครับ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการประกัน
อืม
ก็เลยรู้สถานการณ์ว่าไม่ดีก็ให้อพยพมา
อือฮึ
เพราะนั้นเราก็ยังมีพวกญาติๆพวกน้าที่ใกล้ชิดเนี่ยไปอยู่ในหลายๆประเทศ
อือฮึ
ไปประกอบธุรกิจอยู่ที่นั่น
อือฮึ
รวมทั้งมีอยู่ที่ฮ่องกงกับกวางเจา
อือฮึ
ครับเพราะนั้นจุดเริ่มแรกเนี่ยอาจารย์ไปฮ่องกง
ครับ
แล้วก็ค่อยข้ามไปกวางเจาเพราะในสมัยนั้นเนี่ยเรื่องพาสปอร์ตเนี่ยยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยแข็งแกร่ง
อือฮึ
ครับแล้วก็การเข้าเมืองการติดต่อกับทางจีนเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่ไทยกับจีนเนี่ยไม่ไม่ได้มีสัมพันธ์กันโดยตรง
อือฮึ
การเข้าออกก็ยังสะดวกอยู่พูดถึงถึงแม้จะเป็นต่างลัทธินะแต่ว่ายังผ่านได้ทางทางฮ่องกงครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึก็ไปศึกษาวิชาฮวงจุ้ยตั้งแต่ตอนเด็กๆว่างั้น
ครับ
อือฮึ
คือจะใช้เวลาอยู่ที่ฮ่องกงเป็นหลักก่อนแล้วก็ข้ามไปนะข้ามไปจีนเป็นระยะระยะครับ
อือฮึ อือฮึเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าถ้าอย่างนั้นเอ่อพูดถึงต้นตระกูลมานะฮะเห็นบอกว่ามีทำประกันด้วย
ครับ
อือฮึก็คือเป็นอาชีพดั้งเดิม
ครับ
อือฮึปัจจุบันก็ยังมีญาติพี่น้องอยู่ในในต่างประเทศและในเมืองไทยก็แตกเอ่อแตกสลายกันไปทำนองนั้นหรือเปล่าฮะ
ครับใช่ครับ
ขยายกันไป
ครับ
นะฮะแล้วก็อาจารย์ก็กลับมาเมืองไทยตอน
ก็ไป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 มามาพูดถึงนะฮะแต่ว่าที่ที่กลับมาจริงๆเนี่ยก็คือปักหลักเลยไม่งั้นนี่เดือนหนึ่งก็จะไปบินไปบินมาบินไปบินมาเนี่ย
ปี อือฮึ ครับ
อ่ะเกินครึ่งเลยเกินครึ่งเดือนเลย
อือฮึ อือฮึ
อ่ะบางทีก็ไม่ได้ไม่ได้มาเลยแต่ที่ว่ากลับนี่ก็คืออยู่เป็นหลัก
ก็ปี สี่สิบ นั่นแหละครับ
ครับ
อือฮึ แล้วก็เริ่มสอน
ก็ฮะปีถัดมาก็เริ่มเริ่มสอนเลย
อือฮึ
โดยที่เปิดที่โรงแรมก่อน
อือฮึ อืม
ครั้งละประมาณ หนึ่งถึงสามพัน คน
อือฮึ อันนั้นคือการสอนครั้งแรก ๆ
ครับเราเราเปิดโรงแรมเปิดห้องประชุมใหญ่
อืม อือฮึ
มีอาหารเลี้ยง
อือฮึ สอนฟรีอีกเหมือนกัน
สอนฟรีฮะ
อือฮึ
ตอนนั้นตกวันละประมาณ แปดแสน
ต่อครั้งที่เรียนเนี่ยนะ
ต่อครั้งที่เปิดสอน
อือฮึ
คือหนักที่กิน
อืม